ทำแล้วแบบดีมาก รู้สึกประทับใจมาก แล้วก็เห็นผลชัด สวัสดีครับ ชื่อเกลิกนะครับ ตอนนี้ก็อายุ 44 ปีละ ก็เป็นสิวแล้วก็เป็นหลุมมาตั้งแต่อายุ 15 วัยรุ่นเลยครับ รักษามาเรื่อยๆครับ โปรแกรมของคุณหมอตัวนี้นะครับ ตอนทำไม่เจ็บเลยครับ ตอนแรกกังวลเหมือนกันว่าเฮ้ยจะเจ็บเหมือน fractional laser ไหมอะไรแต่ตอนทำคือไม่เจ็บเลยช่วงนี้ครับที่มันจะเป็นคลื่นๆเนาะคลื่นขึ้นโอเคขึ้นช่วงกรอบหน้าเห็นผลดีมาก คุณหมอใจเย็นมากมือเบามาก ละเอียดมากจริงๆ ทุกจุด คุณหมอจะค่อยๆทำใช้เวลา 2 ชั่วโมงได้วันนั้นนะครับ คุณหมอจะค่อยๆ ไปทีละจุดทีละจุด บางจุดที่เราไม่ได้สังเกต คุณหมอก็จะเห็นก็จะทำตรงจุดนั้นแล้วก็ตอนที่ทำแคร์คนไข้มากว่ากลัวเราจะเจ็บ คุณหมอก็จะแบบนิดนึงนะคะ เจ็บนิดนึงนะแต่บอกคุณหมอเลยว่าคุณหมอจัดเต็มได้เลยเพราะว่าตอนที่ทำไม่รู้สึกเจ็บเลยครับความรู้สึกเหมือนกดสิวเลย และอีกหนึ่งอย่างที่ชอบที่นี่นะครับ คือที่นี่จะไม่มีเซลล์มาบังคับขายคอร์สให้กับลูกค้า คืออย่างเคยเจอหลายๆคลินิกเนี่ยครับ เวลาเข้าไปแบบก็เหมือนถูกบังคับให้ซื้อคอร์สอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นความอึดอัดอย่างหนึ่งของลูกค้าเนาะ แต่ที่นี่คือสบายใจได้ มาแล้วไม่มีการบังคับซื้อคอร์สแน่นอน ก็คือประทับใจอีกอย่างหนึ่งครับ แล้วก็อยากจะฝากถึงท่านอื่นๆนะครับ ที่แบบว่ามีปัญหาหลุมสิวเหมือนกันอย่างเงี้ยครับ ที่แบบรักษามานานแล้ว แต่มันยังไม่เห็นผลสักที ลองมาที่นี่ดูครับกับโปรแกรมของคุณหมอตัวนี้นะครับทำแล้วแบบดีมาก รู้สึกประทับใจมาก แล้วก็เห็นผลชัด แล้วไม่เจ็บอย่างที่คิดเลย อย่าเพิ่งไปกังวลก่อนว่ามันจะเจ็บไหม มันจะพักฟื้นนาน มันจะบวมแดงอะไรพวกนี้ ไม่มีปัญหาเรื่องนั้นแน่นอน